สวัสดีครับพบกับผม Kurama นะครับในเกม LINE Rangers นะครับ ก็ มาอยู่ กันในโคลาโบ เชนเซอร์แมนนะครับเชนเซอร์แมน แห่งโคลาโบเดือนสิงหาคม ปี68นะครับ อันนี้เป็นตัวละคร Flower นะครับ ก็ตัวจากการล็อกอินกิจกรรมพิเศษนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา แน่นอนครับผมจะมาทำ เดนจิแม็กนะครับ แต่ก็ตอนนี้ ผมยังไม่ทำเลยก่อน เพราะมัน ก็ยังว่านะครับ มันต้องแบบมีกบ9ดาว ถ้าไม่แม็กมันแสดงประสิทธิภาพไม่ค่อยดีครับ เดนจิของเรา ตั้งแม็กเลยนะครับ ประมาณผมปั้นแค่แม็ก ไฮเปอร์แม็กนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิว อันนี้ก็คืออยู่ใน ID หลักนะครับ เดี๋ยวก็ทยอยรีวิวคอลโบแต่ละตัวนะครับ ที่มาใหม่นะครับ เดนจิ พาวเวอร์ก็ คากิแล้วไม่จำชื่อไม่ได้ แล้วก็ โบเมนิหรืออะไรสักอย่าง จำไม่ได้ เคแม็กแล้วเราก็เลือกหากบ ธรรมดาไป ก็วันศุกร์นี้เป็นการอัพแบบ ทำให้สามารถอัพแบบไม่ต้องเปลืองกบเยอะนะครับ แนะนำให้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สำหรับการปั้นตัวละคร ก็ยังไม่ครบนะครับ ตัวนี้3ตัว อลิส3ตัว เดี๋ยวผมหาในนี้ครับ อลิส3ตัว อลิส ก็สามารถแลกมาแลกในด่านของกิลวอลได้ครับด่านกิลวอล อันนี้เสร็จแล้วครับ แล้วผมจะมาเล่นในส่วนของกิจกรรมใหม่ด้วยนะ ตัวไหนนะลืมแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวกลับไปดูแป๊บนึง เมดีอาเมดูซ่าครับโอเค แต่ว่าผมจะไม่แลกเลยก็ได้ ผมมีกบอยู่ ผมมีกบอยู่ก็โอเคได้งั้นใช้กบ ดีกว่า เพราะเผื่อว่าเปิดได้ ตัวอื่นๆอาจจะเปิดต่อหรือว่า จะลองดู ไม่เปิดต่อว่าพอแค่นี้ โอเคนะครับ ผมไม่รีวิวแล้วอะไรผม ใช้ตั้งแต่เปิดเลย เดี๋ยวเกียวผมจะไปขโมยของ ผมจะไปขโมยของ ผมจะใส่ตัวนี้เพิ่มบาร์ให้กับมันนะ เพิ่มความโหด เพิ่ม ผลลัพธ์บัฟเพิ่มพลังชีวิต ถ้าบาร์2ตัวนะ ถ้าคอลโบเดือนนี้ คอลโบนี้นะครับจะได้รับพลังชีวิต ที่ตั้ง2ตัวนะ เชนเซอร์แมนเอาเชนเซอร์แมนนะครับ เชนเซอร์แมนแล้วก็เกียร์นะเกียร์ เดี๋ยวผมจะไปเอาของ อัศวินก่อนครับอัศวินผมไม่ได้ค่อยใช้งาน เอาของอัศวิน ของอัศวินก็ใช้เกียร์ ทั่วไปก่อน ไว้ผมมีเกียร์ดีๆผมค่อยกลับมาให้อัศวิน ทำ กระเป๋า อันนี้ใส่ ชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปรีวิวแล้ว ใส่เกียร์ให้กับ นี่ครับ รู้สึกว่ามีเกียร์น้ำอยู่นะหรือว่าไม่มี มีอยู่แต่ว่าซ้ายกับล็อก ไม่จำเป็นนะพวกตัวละครพวกนี้ไปรับ damage ไม่จำเป็นต้อง แบบใส่เกียร์ดีๆก็ได้นะ เพราะยังไงมันก็โหดอยู่แล้วอะ อันนี้โล่ โอเคอันนี้แหละ โอ้แต่ว่าแบกแร่มากเลย ประมาณโอ้แร่พันนิดๆแต่ว่าถ้าคนเดือนไปแล้วก็น่าจะเยอะ เดี๋ยวผมไปรีวิวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวแล้ว396นะครับด่านนี้ด่านประจำ ที่ต้องรีวิว มาแล้วครับ บัฟให้ บัฟเข้าให้ ดุม โอ้ย ครึ่งหนึ่งนะครับ2ที3ที แต่ไม่ใส่โดนแน่นอนนะ มันก็แบบ โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ9ดาวนี่ ผมก็อยากทำนะแต่ว่ามัน ไม่มีกบก็ต้องคอย support แล้วก็เลย ผมทำเฉพาะ hyper นะ1 2 3 4แต่ว่าป้อมแตกก่อนนะครับ ก็เป็นตัวข้ามเอาไว้ข้ามไปตีตัวหลังได้ครับก็ ถือว่าเป็นตัวละครที่ คอมโบเพิ่มแร่จะกลับมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็สำหรับตัวละคร เดนจินะครับ ก็ หลายๆช่องก็รีวิวนะครับช่องผมก็รีวิวแล้วนะ สำหรับตัวละครตัวนี้ ผมก็มีโดนแน่นอนนะ ผมก็มีโดนแน่นอนแต่ว่า ผมไม่อยากถอด ครับ ผมไม่อยากถอดออก แล้วก็มีความสามารถใหม่ครับคือพรสวรรค์คือตัวซ้ำนะครับถ้าเราประมาณสัก4ตัว ใส่ให้มันแล้วก็มันจะปลดล็อกนะครับ ศักยภาพ พรสวรรค์นะครับ ก็โอเค ก็ ตัวละครตัวเอกนะครับ ผมลั่นไป2ในรอบเดียวนะครับเมื่อก่อนเพิ่มโอกาส เมื่อวานนะครับ ลั่นไปรอบเดียวก็ได้มาเดนจิมาก็โอเคถือว่า ผมก็ดีใจและยิ้มแป้นเลยเมื่อวาน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเดนจินะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับตัวละครต่อๆไปนะครับผมครับ